สวัสดีปีใหม่ 2565 ก่อนอื่นนะครับ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ มีความสุขตลอดปี 2565 นี้และตลอดไปนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวมีความสุข ทำมาค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านนะ คลิปนี้นอกจากมาอวยพรปีใหม่แล้วนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสำหรับปี 2565 ช่อง Training with Jack เราจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับในเรื่องจักรยานก็ยังไม่ทิ้งนะครับ และกิจกรรมปั่นกับ Training with Jack ในโปรแกรม One Lab ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ ตอนนี้นะครับทั้ง 3 วันเนี่ยเวลา 19 นาฬิกาเหมือนกันหมด จะได้จำง่ายๆนะครับ ไม่สับสนนะครับผม และก็จะมีคอนเทนต์เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับวิธีการออกกำลังกายแบบอื่นๆ ที่ปลอดภัยและประหยัดหลายๆท่านก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่อายุมากอายุน้อยทำได้หมด แล้วก็นะครับก็จะมีคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการแคมปิ้งเพราะเดี๋ยวนี้ผมอย่างที่เคยเกริ่นเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับว่า ก็จะมีเกี่ยวกับว่าพาครอบครัวไปแคมปิ้งไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะครับ ก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็นะครับวันที่ 10 มกราเนี่ยผมก็จะเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องวิธีการพัฒนาการทำคอนเทนต์นะครับ ก็เวลาที่เขาสั่งให้ทำแบบฝึกหัดอะไรนะครับผมก็อาจจะมาทำคลิปลงในช่องนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้ามีอะไรแปลกๆมานะครับ <laughs> โอเค ก็เพื่อเป็นการพัฒนาไปด้วยกันนะครับตามคอนเซปต์ช่อง Training with Jack ก็ฝึกเรียนรู้ไปพร้อมๆกับแจ็คนี่แหละครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกันไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กด Subscribe เอาไว้เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ จะได้ติดตามได้อย่างทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ